ความแออัดที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอล 7 สีไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจของทุกทีม ทั้งๆที่ความสำเร็จนั้นมีความหมายมากเพียงใด ต่อนักกีฬาและผู้ชมทุกท่านการเข้าชมการแข่งขันและเชียร์นักกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การแข่งขันนี้สมบูรณ์ และน่าจดจำท่านเป็นผู้ส่งเสียงเชียร์แห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจให้กับทุกทีมนักกีฬาทำให้การแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสนุกสนานทั้งนี้การเกิดความแออัดในการแข่งขันนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรือเกรงใจแต่เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต คณะผู้จัดงานขอขอบคุณทุกท่านที่มอบความสนับสนุน และพลังใจให้กับนักกีฬาทุกทีมทำให้การแข่งขันนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสนุกสนานท่านเป็นผู้ส่งเสียงเชียร์แห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจให้กับทุกทีมนักกีฬาทำให้การแข่งขันครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าจดจำและน่าภาคภูมิใจทั้งนี้การเกิดความแออัดในการแข่งขันนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวหรือเกรงใจแต่เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต คณะผู้จัดงานต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ความแออัด และข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในวันนี้การวางแผนรองรับไม่สามารถครอบคลุมจำนวนผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย ซึ่งเกินกว่าความคาดหมายของผู้จัดงานทีมงานของเราได้พยายามอย่างเต็มที่และทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลและควบคุมสถานการณ์แต่ก็ยังมีผลกระทบต่อความสำเร็จและความสนุกสนานในการแข่งขัน เราเชื่อว่าการเกิดความแออัดนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต คณะผู้จัดงาน จึงขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และจะนำทุกข้อติชมไปพิจารณาอย่างละเอียด เพื่อปรับปรุงในการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปให้มีประสิทธิภาพปลอดภัย และสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม และเชียร์ในการแข่งขันนี้ความสนุกสนาน ที่ได้รับจากการแข่งขันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมนักกีฬา และเราขอขอบคุณที่ท่านได้มอบความสนับสนุน และพลังใจให้กับนักกีฬาทุกทีมทำให้การแข่งขันนี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสนุกสนาน ด้วยความเคารพอย่างสูงคณะผู้จัดงานฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025